สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง Workpoint แล้วนะครับ พอดี เฮียที่รู้จักกันนะครับ เขาเป็นโปรดิวเซอร์รายการรายการหนึ่งนะครับเฮียบอกว่ามีเครื่องหนึ่งเครื่องนะครับ อยากจะให้ผมฟรีๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ก็เลยนัดรับกันวันนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่นเทปเฮียบอกว่า เก่าเก็บจากที่บ้านนะครับ มาแล้วครับ ขอถ่ายคอนเทนต์ด้วยหน่อยนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮียจอดรถหน่อยครับ
แล้วจากไหน
จอดนี้ครับ เดี๋ยวผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปกับเฮียก็ได้ครับ
ใช่ไป
โอ้
น่าจะ30ได้ 30
กี่ปีแล้วครับเฮีย
น่าจะ30ปีได้นะ up
30 ปีได้
30 up up อ่ะ30 บวก
ครับ โอ้โห เครื่องใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยว
แต่ว่าไม่เคยลองเลยนะนานมากแล้ว
ได้ครับ
ตอนแรกว่า
โอ้ยข้างหลังมันยังเป็นไอ้ตัวนี้เก่าอยู่เลย
จะเก็บมาเป็นแบบว่าที่ระลึกของพ่อไง
ครับ
แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ พอดีเห็น เหน่งแบบว่าทำก็เลยเอาไปให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าเผื่อเหน่งทำอะไรได้
ได้ครับ ขอบคุณมากครับเฮียครับ อันนี้ผมซื้อขนมมาฝาก
โอ้ยขอบคุณครับ
เฮียกลับที่ไหนเนี่ย
กับคอนโด